ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่าน มารับฟังกันในหัวข้อ เรื่องนี้ต้องฟัง คนทำบุญ แต่ยังตกนรก เพราะเหตุใด เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ลูกศิษย์ หลวงพ่อครับ คนทำบุญทำไมตายแล้วไปตกนรก หลวงพ่อตอบ พระพุทธเจ้าบอกว่า ต้องแบ่งเป็นวรรคเป็นตอน แบ่งว่าเคยทำความดีมา เคยทำความชั่วมา เราเคยทำบุญมา ทำอกุศลมา มันมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไปปรินิพพาน นี่ไปปรินิพพาน และพอไปถึงลำธาร บอกพระอานนท์ อานนท์ เรากระหายน้ำเหลือเกิน อานนท์ตักน้ำนี้ให้พระอานนท์ ยังไม่กล้าที่จะอยากให้ฉัน พระอานนท์เห็นน้ำมันขุ่นอยู่ บอกอารัธนาพระพุทธเจ้า ไปข้างหน้าเถิด ข้างหน้าไปอีกไม่ไกลนัก มันมีลำธารอีกสายหนึ่ง ที่มันมีน้ำสะอาดบริสุทธิ์ ไปที่นั่นเถิด แต่พระพุทธเจ้า ก็ทรงบอกว่า เรากระหายน้ำเหลือเกิน พระอานนท์ก็ด้วยความจำใจ ในเมื่อพระพุทธเจ้าอยากดื่มน้ำ ก็จะไปตักน้ำให้ ด้วยฤทธิเดช ด้วยบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอานนท์ก้มลงตักน้ำ ถึงกับต้องตกตะลึง เฉพาะที่ตักนี้ใส แต่บริเวณนั้นขุ่นหมดเลย พระอานนท์ยิ่งงงใหญ่ พอตักมาถวายพระพุทธเจ้า เห็นไหม สิ่งที่ไม่เคยมี ไม่เคยเป็น น้ำที่มันขุ่นๆอยู่ มันใสเลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เคยกระเพื่อมอะไรเลย อานนท์ มันเป็นอย่างนี้เอง สิ่งที่น้ำมันขุ่น เพราะเราเคยเป็นพ่อค้าโค เราเคยเป็นอยู่ในชาติหนึ่ง เราเคยเป็นพ่อค้าโค เทียมเกวียนโคไป เมื่อโคมันจะดื่มน้ำ เราก็คิดเหมือนพระอานนท์นี่แหละ คืออยากให้มันไปดื่มน้ำข้างหน้า ที่มันสะอาดใสบริสุทธิ์ กว่าที่ตรงนี้ ก็ดึงเชือกไว้ ไม่อยากให้มันดื่ม แต่ด้วยแรงต้านที่มากกว่าในตัวโค สุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยให้มันดื่ม นี่ก็เหมือนกัน สุดท้ายแล้ว พอโคมันผ่านไป พอพระอานนท์จะตักไป เห็นไหม น้ำมันขุ่น นี่พระอานนท์ก็คิดอย่างนั้นแหละ ไปดื่มข้างหน้าเถิด พระพุทธเจ้าบอก เรากระหายน้ำเหลือเกิน ก็ตักตรงนี้มาเลย แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดานะ แต่เวลากรรมมันให้ผล มันจะมีของมันอย่างนั้น แต่มันเป็นความทุกข์ร้อน กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ไม่เลย แม้แต่พระอานนท์ยังทุกข์ร้อนแทนเลย แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า อานนท์มันเป็นอย่างนี้เอง มันเป็นของมันอย่างนั้น เราเคยทำอย่างนั้น เห็นไหม คนทำชั่ว ก็ทำชั่วอันหนึ่ง แต่ความดีของเขาก็มี ไอ้คนทำดี เห็นไหม คนทำดีไปเกิดในนรก สวรรค์ คนทำดีไปเกิดในอบายภูมิ นี่ก็มี มันเป็นครั้งเป็นคราวของเขา แต่ถ้าเราทำของเรานะ ถ้าเรามีกรรมดี และกรรมชั่วมา ทุกคนมีทั้งนั้น ฉะนั้นให้ทำความดี ทำใจให้เป็นสมาธิ พอทำใจเป็นสมาธิแล้ว ใช้วิปัสสนาแก้ไข จนกิเลสมันหมดแล้วนะจบ พอจบแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นนะ ข้างหน้า ไม่ต่อเนื่องอีกแล้ว แต่ถ้าเรายังทำอะไรไม่จบ มันจะให้ผลต่อเนื่องกันไป ถ้าให้ผลต่อเนื่องกันไป มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นที่ว่าทำความชั่วต้องไปนรก ทำความดีต้องไปสวรรค์ แต่คนส่วนใหญ่ มันทำทั้งความดีและความชั่วไปพร้อมๆกัน แล้วสิ่งใดให้ผลก่อน คนทำบุญ มีสิ่งที่มันมีบาปอกุศลอยู่ มีสิ่งใดในหัวใจอยู่ มันมีอยู่ในพระไตรปิฎกอันหนึ่ง พระเวลาไปทางเรือ ไปทางเรือแล้วเอามือราไปในน้ำ มันทำให้สาหร่ายในน้ำขาด สาหร่ายในน้ำขาด มีผ้าของเขียว เป็นอาบัติปาจิตตี แล้วพอไปแล้ว ธรรมดาพระก็เห็นอยู่นะ เพราะนั่งเรือไป ก็เอามือราน้ำไป ก็เล่นกันยังไงล่ะ ทีนี้พอสาหร่ายมันขาดขึ้นมา มันเห็นว่าพรากของเขียว เป็นอาบัติปาจิตตี นี่ธรรมดาปรงอาบัติก็จบนะ แต่ด้วยความกังวล พระองค์นี้ถึงเวลาตอนนั้น ยังไม่ไปปรงอาบัติ แล้วสิ้นชีวิตพอดี ไปเกิดเป็นพญานาค ที่ว่าทำบุญแล้ว ทำไมตายไปตกนรก เวลาเขาทำนี้ เขาทำอะไรล่ะ เขาทำบุญ แต่ถ้าจิตใจของเขามันไปวิตกกังวล ทำสิ่งใดที่เป็นบาป เห็นไหม เวลาเราคิดว่าเราไปวัด ไปแล้วทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา เราจะฝังใจเรา นี่พูดถึงนะ ถามว่ามันคืออะไร มันต้องมีผลไง ทำทั้งหลายมาแต่เหตุ มันต้องมีเหตุของฉัน มันต้องมีเหตุของมัน ถ้าไม่มีเหตุ มันจะไม่ตามมานั่นแหละ ฉะนั้น ศาสนาพุทธ นี่คือศาสนาแห่งเหตุและผล ถ้าเหตุและผลแล้ว มันต้องสาวหาเหตุ ถ้าถึงที่เหตุแล้ว ถ้ามันเป็นผลแล้ว มันเป็นวิบากแล้ว มันต้องมีที่มา มันเหมือนการภาวนานี่แหละ ใครทำจิตสงบได้ ใครมีปัญญาได้ ใครเป็นโสดาบัน ใครเป็นสกิทาคามี ใครเป็นอนาคามี มันต้องมีที่มาที่ไป จะบอกว่านอนหลับตื่นมาและเป็นโสดาบัน มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่มีเหตุมีผล ทีนี้พอไม่มีเหตุมีผล เนี่ยมันก็ต้องสาวไปหาเหตุ นี่ก็เหมือนกัน คนทำบุญแล้ว ทำไมถึงตกนรก โดยอริยสัจ โดยสัจจะความจริง มันจะให้ผลตามนั้น เป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ เป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น ที่ว่าทำบุญ เวลาทำบุญต้องมีเหตุ เหตุที่ทำให้เป็นอกุศล ถึงไปนรก แล้วถ้าเป็นบุญกุศล เป็นเหตุ เหตุในชาติปัจจุบัน เหตุในชาติที่ผ่านๆมา ชาติที่ผ่านๆมานะ ทำไม พระเทวทัตจากชูชกมาเกิดเป็นเทวทัต และพอเกิดเป็นเทวทัต พระพุทธเจ้านี้ก็เช่นกัน จากพระเวสสันดรมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ จากชูชกมาเกิดเป็นเทวทัต เกิดเป็นพี่เป็นน้องกันด้วย ลูกพี่ลูกน้อง เพราะสุปพุทธะกับพระเจ้าสุโธทนะเป็นพี่ชายน้องชายกัน เวลาเกิดเป็นพี่น้องกัน แล้วมาบวชอยู่ด้วยกัน เพราะสิ่งที่สร้างสมมาเห็นไหม พระพุทธเจ้าพูดอะไรไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็จะแข่งดีกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าแก่แล้ว เราจะปกครองพระสงฆ์นี่มันมีที่มาที่ไป แต่เขายังสำนึกได้ เขาสำนึกของเขาได้ อันนี้พูดถึงว่าทำบุญแล้ว ตายแล้วไปตกนรก นี่ทำบุญ ถ้าไม่ได้ทำบาปไว้ไม่ไปเกิดนรก แต่คนที่ทำบุญต้องมีเหตุ ฉะนั้นต้องสาวไปที่เหตุนั้น ฉะนั้นเวลาเขาพูดนี้ทำบุญแล้วไปตกนรก โอ้โห ทำบุญ แต่มันทำบุญด้วยสิ่งที่ไม่สะอาดบริสุทธิ์ ทำบุญแล้วทำให้เศร้าหมอง แล้วจิตใจเราก็ไปเกาะเกี่ยวอยู่ตรงนั้น จิตใจนี้สำคัญมาก จิตใจเกาะอารมณ์ใดก็ไปเกิดสภาพนั้น จิตใจเกาะอะไรก็เป็นอย่างนั้น จิตใจของเรา ถ้าจิตใจของเรา เราทำของเรา แล้วเราสบายใจ แล้วเราเข้าใจได้ นี่คือบุญ บุญคือความสุขใจ ถ้าบุญเป็นความสุขใจ ความสุขนั้นสุขติ เห็นไหม สุขโต เราจะสุขโต เราต้องสุขโตในปัจจุบันนี้ ถ้าปัจจุบันสุขโต ข้างหน้าต้องสุขโตแน่นอน แล้วในปัจจุบันนี้เป็นสุขโตแล้ว ไปตกนรก เราไม่เป็นหนี้ แล้วมีคนมาทวงหนี้ ไม่จ่ายหรอก แต่ถ้าเป็นหนี้เขาเรามาทวงก็ต้องจ่าย อันนี้เป็นของจริง เป็นของเท็จจริงแน่นอน นี่ในพระไตรปิฎกกล่าว น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ